ครับผมสวัสดีครับวันนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานะลี ชาแนล วันนี้บรรยากาศ ฝนตก รินๆครับบรรยากาศ ยามแลงตอนนี้ทะเลหมอกครับสังเกตเบิ่งหมอกอยู่เทิงภูเขานะครับเนาะกำลังงามนะครับ ครับผม พาผมมาเบิ่งบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนนะครับเนาะ แล้วผมจะตัดภาพไปเบิ่งข้างหลังให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ ครับฟ้าหลังฝน ข้างบนภูเขาก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับเนาะ จะเป็นภูเขาต้าตงซานครับผม ต้าตงซาน ฝนตก มื้อนี้ครับฝนตกแฮงเติบ ช่วงแลงๆครับช่วงเย็นๆ ตอนนี้ก็ เทิงภูเขาก็เป็นทะเลหมอกครับ นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยงามครับ ตอนแรกพกกล้องมานำครับว่าจะมาถ่ายรูป เป็นฝนตกก็เลยบ่เอากล้องออกมาเลยครับ ครับผม ก็เลยว่าใช้โทรศัพท์เดี๋ยวอัดเป็นบรรยากาศคลิปวิดีโอมาให้ พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะอันนี้ก็บรรยากาศอยู่ไต้หวันนะครับเนาะ ตงซาน ไต้หวันครับผมบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงกว่าจะ6 โมงแลงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทะเลหมอก นะครับ บรรยากาศกำลังดีครับ โอ้นะครับยาวไปถึงพุ่นครับภูเขา ฝั่งด้านหลังดวงอาทิตย์ก็มาแล้วครับ ครับบรรยากาศฝั่งนี้ บรรยากาศฝั่งทางนี้นะครับเนาะ บรรยากาศดี อากาศลมเย็นครับ ตอนนี้ลมเย็นสบายชิวๆเลยครับ ครับผม วันนี้ก็มานำเสนอแค่นี้แล้วนะครับเนาะ จั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ ก็จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปครับผม มีบรรยากาศดีๆ มีของสวยๆ งามของไต้หวันก็จะเอามาแนะนำให้ได้ชมเบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม